สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกันย์ ดูดวงรายสัปดาห์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ขอให้รับแต่โชคดี ดวงชะตาของในชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงนี้พลังงานของคุณเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมายที่เข้ามาคุกรุ่นอยู่ในสมองของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน แล้วก็ความผิดหวังอะไรที่จะเกิดขึ้นบางอย่าง นี่บางคนนะคะ มีในเรื่องของคดีความหรือปัญหาหรือการที่จะต้องไปเคลียร์ในเรื่องเก่า ก็มีการผิดหวังกับ เอ่อ คำตอบอะไรบางอย่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีกันย์ทำอะไรตอนนี้ เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ด้วย แต่ถามบอกว่าได้ไหมก็มีโอกาสได้ในการแบ่งจัดสรรปันส่วนก็ในลักษณะที่สู้ลุยไปนะคะ มีโอกาสแล้วก็ดวงชะตาของท่านในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีในเรื่องของสุขภาพ สุข สุขภาพและอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปขยายความกัน เรื่องของอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเล็กน้อย แต่เราต้องใช้ในเรื่องของความละเอียดรอบคอบมากๆ ให้มันปรับสมดุลและให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกันเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ คิดแล้วลุยไปข้างหน้า แล้วก็กลับมาคิดใหม่อะไรที่มันเป็นแผนสองแผนสามหรือคิดให้รอบคอบ ช่วงนี้คุณจะมองมาในเรื่องของความไม่ประมาท ความเป็นมาตรฐาน ความทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีจุดยืนที่มั่นคงนั่นเอง เพราะฉะนั้นในชาวราศีกัน จะไม่ค่อยที่จะ ใจเร็วด่วนได้หรือตัดสินใจอยากได้ก็ก็รีบอะไรประมาณนี้จะค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งดูดีมากนะคะ แต่ก็เพราะ เวลาที่เราทำงานอะไรหลายๆอย่างในชาวราศีกันย์ ก็ยังมีพลังงานที่รู้สึกผิดหวัง อืม เศร้า หรือไม่ได้สมดังใจของท่านบางประการนะในชาวราศีกันย์ แต่ก็อาจารย์จะบอกว่ามันจะมีพลังงานเป็นแรงกรรมบางอย่างที่ทำให้เราต้องมาแก้ไขบางคนมีปัญหาในเรื่องข้อมูลเอกสารตั้งแต่ครั้งก่อน แล้วเราก็ต้องมาแก้ไขเคลียร์ตอนนี้ เออ เรื่องตั้งแต่ในอดีตที่เกิดขึ้น เราก็ต้องมาแก้ไขณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในชาวราศีกันเป็นพลังงานที่คุณต้องสะสางเรื่องหลายอย่าง หลายเรื่องหลายราว ข้างหน้าก็ต้องเดินไปข้างหลังก็ต้องเคลียร์ เพราะฉะนั้นในการมีสติให้มากจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ข้อดีของในชาวราศีกันอาจารย์บอกเลยว่าไปไหนมีแต่คนรัก ไปไหนมีแต่คนเมตตา มหานิยม เสน่ห์มหานิยมบังเกิด เพราะฉะนั้นในความโชคดีตรงนี้จึงเกิดขึ้นกับในชาวราศีกันได้ มีเสน่ห์แล้วดียังไง มีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยมไปไหนคนเขาก็เอ็นดูก่อน เอ็นดูไว้เขาก็เออให้สงสารเมตตาทำการงานสิ่งใดก็มีความง่ายขึ้นนั่นเองนะในชาวราศีกันย์ส่วนเรื่องทิศทางของการเงิน มันมีการแบ่งสรรปันส่วน มีการต้องแบ่งออกไป มีการ เรากะว่าจะได้เท่านี้ แต่มันได้แค่นี้เองอะไรประมาณนี้ก็หนักหนาอยู่นะคะ แต่ก็มีโชคลาภจากการเสี่ยงเหมือนกัน นะคะ เสี่ยงนี่ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องอะไร ไม่ได้หมายถึง เรื่องลอตเตอรี่หวยอย่างเดียวนะ ทุกอย่างที่มีการลงทุนหรือมีการที่ทำออกไปก่อนเนี่ย มันจะได้รับผลตอบแทนที่ ดี แต่มันจะมีการ มันน้อยหน่อยอ่ะ เออ มันไม่ได้แบบตามเป้าอย่างเงี้ย ก็เฟลเหมือนกัน แต่เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้นะคะ ส่วนเกณฑ์ชะตาในเรื่องของความรักคนโสดตอนนี้เนื้อหอมมาก และคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย เขามาชอบ เออ มาถูกอกถูกใจนะคะ ช่วงนี้ก็ จริตจะก้านเรามีความรู้สึกว่า เอ่อ เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆ ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรักนะ เดี๋ยวไปดูช่วงคลิปไทยทิ้งท้ายอาจารย์จะแนะนำให้ฟังนะ ในสายมูที่เอาไปใช้ได้เองเลยนะคะ และในชาว ราศีกันย์นะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วให้ระมัดระวังทิศทางของพลังงานที่คุณจะน้อยอกน้อยใจในความห่างเหิน ของคู่ครอง ความห่างเหินของคู่ชีวิตไม่ค่อยจะมีอารมณ์ร่วมเท่าไหร่ หรือรู้สึกว่าเวลาพูดกันแล้วเหมือนพูดไม่เข้าหูเลยมันยังไง แต่ในช่วงสัปดาห์นี้จะรู้สึกว่ามันมีอารมณ์ อารมณ์ร่วมกันมากขึ้น เออ เห็นคู่ของตัวเองแล้วรู้สึกพิศวาสขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกมันจะเป็นพลังงานพวกนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งเริ่มคบกันอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแลกันให้ดี เพราะว่าเวลาที่อารมณ์มันตามราศีตามดวงเกิดอะไรอย่างเงี้ย หรือตามช่วงเวลา มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ทำให้เรา เออ คนนี้เข้ามาคุยรู้สึกดีไปกับเขาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นก็ หมั่นที่จะเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันน่ะ มันจะได้ไม่มีข้ออะไรที่ผิดพลาดนะคะ สำหรับในชาวราศีกันย์ สำหรับคนความรักที่มันเพิ่งเริ่ม เออ ยังไม่สรุปเป็นแฟนกันเลย อยู่ๆเดี๋ยว โดนเชิดเอาไปเฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้สึกเฟลหน่อย ก็ดูแลของตัวเองไว้ให้ดีเนาะ อืม สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในชาวราศีกันย์นะคะ ให้คุณระมัดระวังอาจารย์ย้ำหลายหนแล้วในการกังวลในความคิดมากจนเกินไปนะคะ พยายามหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ส่วนเคล็ดลับในการเสริมดวงนะคะ ให้คุณใช้เครื่องประดับที่ทำจากหินนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่าง อันนี้จะเป็นหินแท้นะคะ มันจะมีเครื่องประดับเป็นแหวนเป็นอะไรมีหลายอย่าง แต่นี้จะเป็นหินแท้หินโป่งขามเขี้ยวหนุมานนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ เป็นของแท้ของเขาเรียกว่า ล้านนาโดยตรงเนาะ เขาก็จะไปเจียเป็นหัวแหวนต่างๆนะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้เพราะว่ามันจะใช้ตามดวงเกิดยิ่งดีเลย ใช้พลังงานเกี่ยวกับหินจะได้ มีคลื่นสัมผัสอะไรค่อนข้างง่าย แล้วก็เป็นคลื่นพลังงานที่เราจะรับจูนอะไรต่างๆง่าย นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องพลังธรรมชาตินะคะอืมส่วนเลขนำโชคของในชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือเลขหกและเลขเก้านั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักของคุณและในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็มีผลในดวงชะตาของท่าน หมั่นไหว้เจ้าที่บูชาเจ้าที่นะคะ ถ้าทริคในการเสริมดวง ถ้าจะไหว้เจ้าที่บูชาเจ้าที่นะคะ ให้สั่งเทียนเทพเทียนธรรมไปนะคะ จุดวันพระวันโกนเพื่อเพิ่มพลังให้กับเจ้าที่เจ้าทางในการที่จะปกปักรักษาบ้านเรือนทรัพย์สมบัติของท่าน แล้วเวลาที่เราขอท่านก็จะได้มีพลังที่จะส่งผ่านให้กับเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ อาจารย์ได้แบ่งบรรจุนะคะ น้ำมันว่านพญาไก่แดงเรียบร้อยแล้วเป็นขวดเล็กๆสั่งซื้อได้ในไลน์ช็อปนะคะ ให้คุณไปเสริมเมตตามหานิยม เสริมเป็นเรื่องของการดูดรับโชครับพลังดีๆมานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าตัวเราเอง ไม่ค่อยดีเลยนะคะ นอนหลับ นอนไม่ค่อยหลับฝันร้ายตื่นมารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนฝันมากนะคะ กรนผิดปกติอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่ต้องล้าง หรือรู้สึกดวงไม่ค่อยดีไม่ค่อยเปิดเลยนะ อย่ารอให้ถึง พยายามทำบ่อยๆ อาทิตย์หนึ่งก็สัก สองสามหน วันหนึ่งเว้นสองวันก็ได้นะคะ น้ำสะอาดหนึ่งขันหยดไปนะคะ ให้สีชมพูชมพูหน่อย เออ พอเสร็จแล้วเราก็อาบ แล้วเช้าเราก็ทาเนื้อทาตัวของเราลูบหัวผมได้นะคะ ก็เสริมเป็นเมตตามหานิยม ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ในตัวของเรานะคะ อืม นี่สำคัญมากๆ ที่เราจะไปปรับดวงชะตาเสริมดวงนั่นเองนะคะ